หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในสนามที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกอย่างสนามแอนฟิลด์รังเหย้าของทีมเราจากมุมมองของคนภายนอก แน่นอนว่านอกจากที่นี่จะเป็นนรกของทีมเยือนจากเสียงเชียร์ของบรรดาเดอะ ค็อปทั้งหลายที่ได้สร้างความกดดันให้กับคู่แข่งยามต้องบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้แล้วทว่าในอีกด้านหนึ่งแฟนบอลของเราก็ได้สร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นซึ่งไม่เหมือนกับสโมสรอื่นใดด้วยกันทั้งนั้นเมื่อพวกเขาคอยให้เกียรติคู่แข่งอยู่เสมอไม่ว่าผู้มาเยือนเหล่านั้นจะเป็นใครกันก็ตามที ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือทางอลัน เชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกและทีมชาติอังกฤษซึ่งเขาก็ได้ยอมรับว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวชอบมาลงเล่นที่สนามแห่งนี้ ผมเป็นคนที่รักการมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์อยู่เสมอเลยนะเชียเรอร์กล่าวระหว่างไปออกรายการ Let's Eat Football Podcast ผมรักสนามแห่งนี้ผมรักบรรยากาศที่นั่นซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีผมอาจจะผิดก็ได้แต่ผมรู้สึกได้เสมอว่าเมื่อใดก็ตามที่เราบุกมาเยือนที่นี่เรามักที่จะได้รับความเคารพมากกว่าการบุกไปเยือนที่สนามอื่นใดทั้งนั้นในฐานะนักเตะ ต่อให้คุณเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีความโด่งดังหรือดีเด่นอะไรคุณก็ยังได้รับความเคารพเหมือนกันเมื่อมาลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์มากกว่าอีกหลายสนามในประเทศแห่งนี้นะ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลกลายมาเป็นสโมสรฟุตบอลที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากแล้วผมก็ต้องขอบอกเอาไว้ในณที่นี้เลยว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆเมื่อคุณต้องออกไปเยี่ยมทีมอื่นนอกบ้าน ดังนั้นมันก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วแหละว่ามันทำให้ผมมีความสุขอย่างยิ่งเมื่อต้องบุกมาเยือนที่นี่เพราะบรรยากาศที่พวกเขาได้สร้างขึ้นที่สนามแอนฟิลด์นั้นมันมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ไหนๆก็พูดถึงมนต์เสน่ห์ของสนามแอนฟิลด์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นนี้เชื่อมโยงที่มาถึงสนามของเราอีกเช่นเดียวกันและเป็นเครื่องยืนยันคำพูดดังกล่าวข้างต้นของทางอลันเชียเลอร์ได้ดีที่สุดอีกด้วย เมื่อทางอัลฟี่เมย์ดาวยิงฟอร์มแรงของทางดาบอัศวินชาลตันแอตเลติกได้ออกมาประกาศลั่นเลยว่าตัวของเขาเองอยากจะมาเจอกับทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันรอบต่อไปของศึก FA ครับซึ่งเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ หนึ่งในเหตุผลหลักที่มันเป็นเช่นนั้นก็คือ การที่เขาอยากจะมีโอกาสได้บุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ด้วยตัวของเขาเองสักครั้งในชีวิต โดยตัวของดาวเตะวัย 30 ปีก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดให้กับทางชาลตัน หลังจากกดไปแล้วถึง 17 ประตูจากการแข่งขันในทุกรายการฤดูกาลนี้ และรั้งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทางลีกวันอยู่ด้วย FA คัพถือเป็นถ้วยที่น่าทึ่งอย่างยิ่งเลยนะ เมย์กล่าวก่อนเกมที่พวกเขามีโปรแกรมบุกไปเยือนทางจิลลิงแฮมใน FA คัพรอบที่ 2 มันเป็นเกียรติที่ได้ร่วมแข่งขันในรายการนี้นะ มันสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา เพราะมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับสโมสรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราจับสลากมาเจอกับทีมในระดับท็อป ดังนั้นผมก็คิดว่าเราอยากจะมาเจอกับทางลิเวอร์พูลนะ ผมเองไม่ได้เป็นคนที่รักฟุตบอลอะไรหรอก แต่คุณพ่อของผมเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูล และการที่เราจะได้ไปเยือนที่แอนฟิลด์มันก็คงจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยจริงไหมล่ะ อย่างไรก็ตามแม้เมย์จะมีความตั้งใจเอาไว้เช่นนั้น แต่ดูเหมือนว่าความฝันของเขาจะไม่เป็นจริงเสียแล้ว เมื่อชาลตันบุกไปพ่ายให้กับทางจิลลิงแฮม 2-0 จึงทำให้เขาหมดสิทธิ์ที่จะเจอกับทางลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับกลับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือปีเอโต ซิเรนสกี้ห้องเครื่องตัวเก่งของทางอัสซูล่านาโปลีที่เยอร์เก้นคล็อปให้ความชื่นชอบเป็นการพิเศษ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีก็ได้ตีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลได้รื้อฟื้นแผนการไล่ล่าตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งและกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิด เมื่อเซเรนสกี้กำลังจะหมดสัญญากับนาโปลีในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ซึ่งหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวโดยการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป นั่นทำให้นี่คือข้อได้เปรียบของทีมเราเหนืออีก2สโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกเกาโชเซเรียอาของอิตาลีอย่างทางอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสที่ก็ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วย ทั้งนี้รายงานข่าวดังกล่าวยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเซเรนสกี้และนาโปลียังคงห่างไกลจากจุดที่จะสามารถหาข้อยุติได้แม้ว่าเจ้าตัวอยากจะอยู่กับสโมสรต่อไปก็ตามที ดังนั้นในสถานการณ์ดังกล่าวมันจึงส่งผลดีต่อทีมของเราหากหวังที่จะพรากตัวเขาไปจากอ้อมอกของยอดทีมจากเมืองเนเปิลโดยไม่ต้องควักเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวสำหรับค่าตัวของเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูการวิเคราะห์ของทางโจโคอดีตนักเตะของทีมเราที่ไม่มั่นใจถึงอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ว่าจะออกไปในทิศทางใดเมื่อเขาพิจารณาจากภาษากายที่ไม่ค่อยจะแสดงออกและไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าแต่เจ้าตัวก็มั่นใจว่านี่คือนักเตะที่จะสามารถลงเล่นในเกมระดับสูงได้นานอีกหลายปี เขาเป็นคนที่หน้านิ่งๆไม่ค่อยแสดงอารมณ์จริงไหมโคกล่าว คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขามีความสุขหรือไม่เขาสามารถยิงประตูระดับโลกให้เห็นโดยที่ไม่ยิ้มออกมาได้ เขาเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ได้หมดสำหรับอนาคตของเขาเราคงยังไม่รู้นะแต่มันไม่มีข้อสงสัยเลยว่าตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านไปเขาคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ผมคิดว่าสถานการณ์ที่มีความสำคัญก็คือเขาต้องการจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าแล้วเขาจะพาทีมนี้ไปสู่จุดไหนกันผมคิดว่าเขายังคงลงเล่นเกมในระดับสูงได้อีกหลายปี เขาจะโลดแล่นไปได้อีก 5 6 หรือ 7 ปีแบบสบายๆเลยนะเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากเขามีความฟิตที่ดูเหมือนว่าจะไม่เคยตกลงไปเลยและเขาก็ยังสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้แบบไม่ยากเย็น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วซึ่งทีมของเราบุกไปเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มา1-1 หลังเกมเราได้เห็นการประทะคารมและเกือบจะไฟกันแล้วของทางดาร์วิน นูนเยสและเป๊ป กวาร์ดิโอลาก่อนที่ทางเยอร์เกน คล็อปจะเข้ามาห้ามทัพและแยกพวกเขาทั้งคู่ออกจากกัน จากนั้นตัวของนายใหญ่เลือดสเปนิชก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยมันเป็นตัวของนูนเยสที่บ้าไปเองแต่ล่าสุดอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราก็ออกมาเล่าทุกช็อตของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมันเริ่มจากตัวของกวาเดียล่าที่เข้าไปยั่วโมโหนูนเยสด้วยคำพูดแบบติดตลกจนทำให้เรื่องนี้ลุกลามบานปลายเมื่อดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเราไม่เล่นด้วย ผมเข้าใจว่าเยอร์เกน คล็อปเองก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดกันหลังเกมหรอกนะแม็กอาริสเตอร์กล่าว เข้ามาถามผมว่าผมเข้าไปพูดอะไรแต่มันไม่ได้มีอะไรและคือเรื่องปกตินะ ก็อย่างที่คล็อปได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของสองคนที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมทั้งเป๊ปและดาวินซึ่งมันไม่ได้มีอะไรมันมีคำพูดบางอย่างจากเป๊ปออกมาและดาวินก็ตอบสนองมันกลับไป นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงหัวเราะออกมา หากผมซีเรียสกับเรื่องนี้ผมก็คงจะไม่หัวเราะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขำไม่ออกก็คือดาร์วินอารมณ์ขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนแรกเป๊ปพยายามที่จะเข้ามาหยอกเย้าและแน่นอนว่าดาร์วินยืนอยู่กับเขา มันทำให้สีหน้าสีตาของเขาเปลี่ยนไป มันเป็นการพูดกันแบบติดตลก แต่ผมคิดว่าทั้งคู่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะ มันไม่ได้มีอะไรผิดในตอนนั้น ใช่เลย ดาร์วินจริงจังกับคำพูดเหล่านั้น แต่ทางเป๊ปดูเหมือนว่าจะล้อเล่นมากกว่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมควรจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นไหม แต่ผมจะบอกคุณให้ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นการเล่นลูกเตะมุมหรือลูกครอส แล้วฮาลันก็ขึ้นโหม่ง จากนั้นบอลก็หลุดเสาไกลออกไป นั่นทำให้เป๊ปหันมาก่อนจะเริ่มต้นพูดขึ้นมาว่าทีมของนายโชคดีนั้นเนี่ยหรืออะไรประมาณนั้น จากนั้นมาถึงช็อตตอนท้ายเกมมันก็มีบอลที่ถูกเปิดเข้ามาและลูโช ดิอาสก็พยายามที่จะเข้าไปโหม่ง และพวกเขาก็สามารถป้องกันลูกนี้เอาไว้ได้ นั่นทำให้ดาวินพูดสวนกลับไปที่เป๊ปเลยว่าในตอนนี้ทีมของนายก็โชคดีไปเหมือนกันนะ พอถึงช็อตนั้นทุกอย่างก็เลยเป็นเหมือนอย่างที่เห็น แต่ใจเย็นๆกันเข้าไว้นะ มันไม่ได้มีอะไรที่จริงจังหรอก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ